พระธรรมอิสยาห์เขียนโดยอิสยาห์บุตรของอามอสแปลว่าพระเจ้าทรงเป็นความรอด 740ถึง681 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ ก่อนการล่มสลายของอิสราเอลเหนือและช่วงใกล้ล่มสลายของยูดาห์นะครับ ผู้รับสารคือยูดาห์เป็นหลัก แล้วก็ครอบคลุมถึงประชาชาติทั่วโลกเลย อิสยาห์ถูกเรียกว่าพระกิตติคุณนะครับ มีทั้งหมด 66 บทนะครับ ก็เหมือนกับพันธสัญญาของพระเจ้า 66 เล่มใช่ไหมครับ เล่มที่ 1 ถึง 39 ก็คล้ายกับพันธสัญญาเดิม พูดถึงการพิพากษาความบาป การเตือนการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะครับ 40 ถึง 66 ก็คล้ายกับพันธสัญญาใหม่นะครับ การบอกให้กลับใจใหม่ พูดถึงพระเมสสิยาและความรอดนะครับ อิสยาห์นะครับพยากรณ์เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์พูดถึงว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยต้องเกิดจากหญิงพรหมจารีบทที่ 7 นะครับข้อ 14 ต้องถูกแทงด้วยบทที่ 53 ข้อ 5 และสิ้นพระชนม์เพื่อความรอดบทที่ 53 โครงร่างใหญ่ของอิสยาห์นะครับ1ถึง39 พูดถึงการพิพากษาของความบาป แล้วก็1ถึง12 พูดถึงการพิพากษาความหวังของยูดาห์รวมถึงพยากรณ์เรื่ององค์อิมมานูเอลบทที่ 7 ข้อ 14 บทที่ 13 ถึง 23นะพยากรณ์เรื่องชนชาติต่างๆ บาบิโลน อับโมน ดามัสกัส อียิปต์ บทที่ 24 ถึง 27 ก็พิพากษาทั่วโลกความรอดของอิสราเอล บทที่ 28 ถึง 35 เตือนยูดาห์นะครับ เรื่องความรุ่งเรืองนะครับ การดำเนินชีวิตนะครับ แล้วก็มีพระสัญญาถึงความรุ่งเรืองของอนาคต บทที่ 36 ถึง 39 พูดถึงกษัตริย์เฮเสคียา การช่วยกู้จากกองทัพอัสซีเรีย และพยากรณ์ว่าบาบิโลนจะมาล้มยูดาห์นะครับ บทที่ 40 ถึง 48 พระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยนะผู้ช่วยกู้เน้นผู้รับใช้ของพระเจ้า 49 ถึง 57 พระเมสสิยาผู้รับใช้ที่ทนทุกข์นะครับ แล้วก็จุดสูงสุดอยู่ในบทที่ 53 นั่นเองนะครับ 58 ถึง 66 พูดถึงความรอดความยุติธรรม สวรรค์ใหม่ แผ่นดินใหม่ หัวข้อสำคัญที่เรียนรู้จากอิสยาห์คือความบริสุทธิ์ของพระเจ้าในบทที่ 6 เน้นว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่ที่นั่งสูง การพิพากษาความหวังพระเจ้าไม่ยอมกับความบาปเลยนะครับ แต่ทรงจัดเตรียมทางแห่งความรอด พระเมสสิยาคือผู้รับใช้ที่ทนทุกข์และจะเป็นผู้ครองราชย์การไถ่บาปในบท 53 นะครับ ท่านถูกบาดเจ็บเพราะว่าพวกเราทั้งหลายได้ทำบาป บาดแผลของพระองค์ทำให้เราทั้งหลายหายดี ข้อพระคัมภีร์สำคัญบทที่ 1 ข้อ 18 แม้บาปของเราจะเหมือนผ้าแดงก็จะขาวเหมือนหิมะ บทที่ 6 ข้อ 8 ครับ ข้าพระองค์อยู่ที่นี่โปรดใช้ข้าพระองค์ไปเถิด บทที่ 7 ข้อ 14 ครับ หญิงพรหมจารีจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย และเขาจะเรียกนามว่าอิมมานูเอล บทที่ 9 ข้อ 6 ครับ เด็กคนหนึ่งจะเกิดมาเพื่อเราจะเรียกขานนามว่าที่ไปหาที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดนะครับ บทที่ 40 ข้อ 31 คนที่หวังใจในพระเจ้าจะมีกำลังขึ้นใหม่ 53 ข้อ 5 ท่านถูกบาดเจ็บเพราะความบาปของเราบาดแผลทำให้เราหายดี บทที่ 61 ข้อ 1 วิญญาณของพระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงอยู่เหนือข้าพเจ้าเพื่อประกาศข่าวดีแก่คนยากจนนะครับ เหมือนในลูกาบทที่ 4 ข้อ 18 และนั่นก็คือพระธรรมอิสยาห์ครับ